สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ มาพบกับช่องแล้วแต่มี Channel นะคะ มื้อนี้ตำบักหุ่งเผ็ดๆเด้อพี่น้อง กับต้มไส้ ผัดหมี่ ต้มหน่อไม้ไร่พี่นางเอามาให้อีกแล้วพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่าง เข้ามาแซ่บๆ กินข้าวแลงนำกันเลยจ้า เอานำเลย เห็นไหม ให้กินนำอยู่ สุบ่ทั้งทางบ่กล้ากิน ย้านมือเข้ากล้อง มือเข้ากล้องให้เขานำอยู่ดอก บางคนบ่ค่อยมักกล้องนะพี่น้อง แล้วก่อนกิน จานมา เดี๋ยวให้
อร่อยจังเลย คนโปรโมทคลิปมาอยู่
คนโปรโมทคลิปมาอยู่ ผู้โปรโมทคลิปเด้อพี่น้อง ผู้เสื้อสีชมพูนี่ เออ เบิ่งดูล่ะ คือนี่ เออ คือฮ้อนแท้ <laughs> ฮ้อนฮ้อน ผัดใหม่ๆ พี่น้อง ฮ้อนบักคัก ใส่เลย
แซ่บหลาย
ป๊าด มื้อปลาแดกฝาเหลืองเด้อ แซ่บบักคัก โอเคไหม ไปแซ่บนัว ต้มไส้แซ่บด้วยนี่
มีแต่ขม
หึ ขมอยู่บ่ ก็ขมนิดหน่อย
ขม
ตามธรรมดา มันก็มีขมนิดหน่อยอะนะ
ขมมาก
มากอยู่บ่ได้ กินกับตำบักหุ่งก็บ่ขม แต่ว่าลูกเว้าไทยเด้อพี่น้อง มาอยู่กับบ้านป้าแต่น้อยๆ เว้าไทยมาเลย เว้ากลาง เว้าอีสานก็บ่ค่อยถ่อง
แซ่บอีหลี
ผัดหมี่แซ่บแฮง ชิมไป ชิมไหม ผัดหมี่แซ่บๆ ฮ้อน ฮ้อนแฮงครับ ฮ้อนบักคัก ผัดหมี่อร่อย หน่อไม้บ่ทันจืดปานใด ผักกระเฉดน้ำ หัวปลาคัก แซ่บ ผัดใส่เส้น บักพริกน่ะ แซ่บเนาะ บักหุ่งต้นหลังบ้านพี่น้อง อย่าไปตัด แต่มันกรอบแฮง ไว้ บ่ได้ซื้อได้นี่พี่น้อง บักหุ่งหลังบ้านกรอบบักคัก มันเกิดเอง อีกต้นหนึ่งเป็นบักหุ่งยาวล้มจ้ะ ขมบ่ <coughs> ให้เรียกกินเอาไปลูก เขาคือว่าไส้อ่อนซั่น เอาไส้ในจ้าเคิ่งโล ไส้อ่อน ไส้อ่อนบ่จ้า เพิ่นคือว่าซั่น แม่ก็ว่าจ้าอยู่ บ่ทันจืดปานใดเนาะ หน่องามงามพี่น้อง นี่ อ่อนวัวรัว จักเราไปหามาแต่ใด แต่น้อยๆ นี่มักกินหางมัน หางมันหม่องอ่อนๆ เนาะ มันก็สิหักให้ส่ำนี้ ให้เด็กน้อยเห็น มันจืดปานใด มันต้องขมอำลำ มีหลายอยู่ แต่ว่าเอาใส่ถาดใช่ไหม เอาอีกไหม เอาอีกไหมตับอ่ะ เอาตับไปเถอะ ยังก็ไส้น่ะ นี่อะไร โอ้ หน่อไม้ให้ กินข้าวกับหยังก็บ่แซ่บส่ำกินกับตำบักหุ่ง อาหารคู่ชาวอีสาน เดี๋ยวก่อนไปหั่นอีก ค่อยไปหั่นไส้อีกปะ หรือไปหั่นมาให้พ่อกับแม่กินอีกปะ ไปลูกไป
ไส้อ่อนเลย
จ้ะ เอาอันที่มันสั้นๆ หน่อยเด้อ มันก็หั่นง่าย มันมีชิ้นสั้นอีกอันหนึ่งอยู่ นั่นแหละ ทำดีๆ ถ้าไม่มีก็เอาอ่ะ หั่นชิ้นยาวอ่ะ ตัดเอา ให้แห้งเหรอ อาจารย์หนูอะไปใส่มา มาเทใส่ถาดหน่อย มันก็ไม่เปลืองจาน
ขม
ขมจะแบบไหน
ขมมากเลย
ผัดหมี่อร่อย อิหยัง
ขม
ขม
ร้อนไหน
หืม
ร้อนไหน
มันเป็นไง ลองร้อนหน่อย ใส่ที่ปาก ยาหลังตู้เย็นไง
ใหญ่มากเลย เด้อ
แล้วก่อนแปรงฟันไม่สะอาด เพราะฉะนั้นต้องแปรงฟันให้สะอาด
เด้อ
ครับ ค่ะ
ทำไมมันอันใหญ่จัง มีอะไรอร่อยอร่อยไหมเนี่ย
ตำบักหุ่งเด้
ไม่กิน ไม่กินพริก มีอะไรไหม โอ้ย เผ็ด
แต่ว่ามันก็มื้อนี้ก็มีแต่ขมๆ ใส่ละขม หน่อไม้ก็ขม
หน้าผากคือก้น ชื่อดราก้อน อะไร
ปลาเผ็ดขึ้น แล้วพริกแห้งเผ็ดขึ้นละ
เนี่ย
มีแต่หมูเนี่ย ช้อนตัก เอามาพริกแห้ง เผ็ด เผ็ดนำหลัง หยิบมาทำไม เอาละค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พอสมมาพาควรแล้วเนาะ เบิดแล้วนะ <laughs> ไปขอปิดคลิปนะคะ เดี๋ยวให้ดราก้อนเป็นผู้ปิดคลิปเนาะค่ะ อ่ะ ไหนมาปิดคลิปสิ ว่าไงนะ มานี่
อย่าลืม
พูดดังๆ ดังๆ ชัดๆ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ กดคอมเมนต์ ถ้าอยากกินอะไรคอมเมนต์มา เดี๋ยวเราจะพาไปกินเอง อยากให้กินส้มตำก็คอมเมนต์มา อยากกินอะไร อยากที่เราไม่เคยกิน คุณก็คอมเมนต์มานะ นี่คลิปนี้เลย
สำหรับผู้ใดนะคะ เบิ่งมาฮอดช่วงนี้นะคะ ปิดคลิปแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย